สวัสดีค่ะ อันนี้จะเป็นคลิปวิดีโอที่อยากกินมากๆวันนี้ นั่นก็คือ ขนมจีนน้ำยาป่า เราไม่มีปลา แต่พอดีว่าเรามีวัตถุดิบคือเรามีแซลมอน เราก็เลยเอาแซลมอน มาทำแทน ทูน่า ก็ได้ มีทูน่าอะไรก็ได้ค่ะ ทำได้ มา หิวข้าว วันนี้กินขนมจีนค่ะ เอาเลย ใส่ลงไป นี่เลย ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่เลย ยั่วๆจ้า เห็นไหมคะ ยั่วๆค่ะ ขนมจีนน้ำยาป่า อันนี้ขนมจีนก็ออเดอร์มาจากน้องใน Facebook นี่แหละค่ะ อุดหนุนกันเองนะคะ ลองชิมดูสิ อร่อยค่ะ ผ่าน